สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิด วันพฤหัสเนาะให้ผลในช่วงของเดือนธันวานะครับในเรื่องของความรัก คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปเนาะถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดยมีไลน์ที่ใต้คลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับตัวด้วยเป็นกำลังใจให้กับตัวด้วยแล้วก็ฝาก Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามออกมาจากช่อง ไม่ว่าจะเป็น Vlog เพียการดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับที่จะทำให้กับทุกท่านอยู่แล้วเป็นประจำสามารถติดตามได้ทั้ง2ช่องทางนะครับ ไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้เนาะถ้าเป็นไปได้อย่าเอาไปจัดคู่นะครับหรือเอาไปตัดสินคู่เนาะเอาไปเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตคู่พอนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาววันพฤหัสเนาะคนที่มีคู่คบกันมามากกว่า 3-6 เดือนขึ้นไปหรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆเนาะให้มาดูเฟสแรกครึ่งหลังโดทำ time stamp ให้สำหรับคนโสดไม่ต้องกังวลนะครับ รอยต่อก่อนนะรอยต่อนี่เป็นอะไรที่ เฮ้ย จริงๆไม่ใช่แค่รอยต่อนะดูค่อนข้าง ในบรรดาคนที่เกิดทั้ง7วันอ่านมานี่วันที่5แล้วเนาะ โดยมีความรู้สึกว่าชาววันพฤหัสหนักสุดเลยนะในเดือนธันวา หนักหน่วงมากอะเอาจริงๆความใจร้อนบ้างละ การอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติมั่งละ อยู่ในความปัญหาเรื่องรักสามเศร้าแน่นอนละ แล้วต้องบอกก่อนว่าบางคนอะอยู่ในความสัมพันธ์ชนิดที่ว่าถ้าเกิดว่า ลงตัวลงใจไปกับใครอะอาจจะได้สมาชิกเพิ่มเลยนะอาจจะมีงานท้องนอกสมรสได้เลย ท้องนอกสมรสนะครับย้ำนะ มันเหมือนมีการโป๊แตกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วย แรงมากอะ เริ่มจากรอยต่อเลยแล้วกันเนาะ ในช่วงเดือนพฤศจิกาหรือก่อนหน้านี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติเพราะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ค่อนข้างเสน่ห์แรงมาก แรงแบบโคตรแรงเลย และอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยตัวตนด้วย ไม่เปิดเผยตัวตนเลยแหละ ซึ่ง โอ้โห ตลบอบอวนอะไปด้วยความที่สับสน มาก เลย ว่าเอ๊ะ เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปกติสุขจริงเหรอ ในหลายๆคู่มีคำถามแบบนี้ขึ้นมานะว่าเอ๊ะฉันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปกติสุขดีจริงหรือเปล่าหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ฉันถูกเลี้ยงไข้อยู่ ประมาณนั้นเลย เสน่ห์แรงมากอะเพราะเหมือนคู่กรณีเราเสน่ห์แรงแรงหรือแฟนเรานี่แหละที่แบบเสน่ห์แรงจนแบบเรามีความรู้สึกว่ามันอดไม่อยู่ที่จะเกิดคำถามว่านี่เราเป็นตัวจริงด้วยหรือเปล่านะบางคนถึงขนาดถามตัวเองเลยแบบว่า เอ๊ะฉันอยู่ในความสัมพันธ์ยังไง บางทีฉันอาจจะไม่ได้คบแล้วคือเหมือนกับว่า no profile คือไม่มีตัวตนเข้าใจใช่ไหมครับคือเหมือนกับว่า คบแต่ออกสื่อไม่ได้อะ แล้วหลายๆอย่างมันทำให้คุณรู้สึก นี่ฉันอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนมันมีคำถามแบบนี้กับชาววันพฤหัสมาเนาะ ในช่วง เดือนธันวาเป็นไงบ้าง บอกเลยว่าอารมณ์ล้วนๆ <laughs> อารมณ์ล้วนๆ เพราะอะไรอย่างที่บอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนเลยตั้งแต่ช่วงก่อนเข้าเดือนธันวาแล้วว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันเหมือนมันหาคำตอบไม่ได้ในความสัมพันธ์น่ะแล้วในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกห่วงนะห่วงได้แต่ไม่มันแสดงออกไม่ได้ ห่วงได้แต่มันแสดงออกไม่ได้ในเรื่องของความรักมันมีความรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจมันเป็นอะไรที่แบบว่า เรารักนะเรารักกับการที่แบบว่าเขาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แต่ หลายๆครั้งที่เราต้องแสดงออกอะเราแสดงออกบนความที่เราไม่อยากโพงพางในกรณีว่าแบบคุณออกสื่อเนาะแต่มันเหมือนกับว่า ทุกครั้งที่มีปัญหากันหรือบางทีมีเรื่องราวในใจภายใน เก็บไว้ในใจบอกใครไม่ได้มันเหมือนกับว่าพอบอกไปแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันกระทบหลายอย่างอย่างบอกไม่ถูก มันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการที่คนอื่นอาจจะต้องมานั่งฮิวใจคุณหรือเป็นการที่บางทีอ่ะคนอื่นต้องมา support ความรู้สึกคุณซึ่งความจริงเราอยากได้จากคนที่เรารักมากกว่าหรือเปล่าแต่มันกลายเป็นว่าณวันนี้การที่คบกันอยู่อ่ะมันเหมือนกับว่ามันฮิวใจกันไม่ได้ทั้งสองฝั่ง มันหาจุดที่ลงตัวของทั้งสองฝั่งไม่ได้ มันเลยต้องถึงขนาดที่ว่า แล้วฉันจะบอกใครได้ฉันสู้ฉันเก็บไว้คนเดียวดีกว่า มันเป็น feel ของการที่ถ้ารู้สึกหึงหวงก็เป็นการที่หึงหวงแบบฉันแสดงออกไม่ได้แม้ว่าคุณจะกลับมาง้อจะทำให้ฉันรู้สึกดีแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเข้าใจใช่ไหมครับ ในช่วงเดือนต้นเดือนเนาะของธันวา มันเป็นอะไรที่อย่างที่บอกอะระวังในเรื่องของการสื่อสารด้วยแล้วบางคู่ก็ต้องบอกเลยว่ามีในเรื่องของการที่ผิดศีลธรรมในเรื่องของความรักด้วย เพราะอะไรเดี๋ยวดูฝั่งแฟนเนาะ แต่บอกเลยว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ในบางคู่ก็ต้องบอกว่าในแง่ดีหน่อยในบางคู่เนี่ยมันเป็นในเรื่องของแกปเรื่องอายุความคาดหวังความอดทนอะไรหลายๆอย่างสำหรับที่มีแกปในเรื่องของอายุหรือ เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นประเด็นด้วยนะเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องที่ผิดศีลธรรมเช่นอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติอยู่แล้วแล้วอยู่ๆก็อ่ะมันถึงเวลาแล้วอยู่ๆก็ คือ คนที่นำปัญหาเรื่องนี้เข้ามาดันไม่ไป หรือ คนที่สูงอายุ แล้วคุณอยู่ในความสัมพันธ์เรื่องอายุมีประเด็น ต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างศาสนาต่างเชื้อชาติอะไรเงี้ยมันมามีประเด็นด้วยแล้วมันทำให้ ความคาดหวัง ซึ่งเป็นความคาดหวังจากเขา มาคาดหวังกับคุณมากๆ คุณก็ปรี๊ดเหมือนกัน การที่แบบว่าจะต้องมานั่งทำให้ดีทำให้รู้สึกว่าโอเคทำให้ใช่ คุณก็มีความรู้สึกว่าบางทีฉันก็อยากลงอารมณ์ไปด้วยเหมือนกัน แต่อยากอยู่ด้วยความใจเย็น อยากอยู่เป็นสรณะ อยากอยู่เป็นกลาง อยาก no สน no care ดราม่าเหมือนกัน ที่มาจากคนรักของตัวเองนะ ในบางคู่ถ้าบอกว่ามีในเรื่องของปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่คิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างคาดหวัง หรือเป็นการที่ผู้ใหญ่ของอีกฝั่งหนึ่งค่อนข้างคาดหวังในตัวชาววันพฤหัสเยอะ ทำให้ชาววันพฤหัสก็มีความรู้สึกว่า ฉันก็ไม่อยากสนหน้าอิฐหน้าพรหมเหมือนกันนะ <laughs> ลึกๆนะก็ไม่ได้อยากสนหน้าอิฐหน้าพรหมเหมือนกัน แล้วขอกลับมา handle ความสัมพันธ์หน่อยดีกว่า โดยที่กลางเดือนนี้ต้องบอกก่อนว่าน่าจะมีเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเป็นประเด็นด้วย ในแง่ดีมันมีความหนักแน่นอยู่ในนั้นนะในบางคู่มันเหมือนกับว่า อยากมีสมาชิกเพิ่มเนาะซึ่งฝั่งถ้าในกรณีว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยเราอยากมีลูกนะ เพราะฉันมีความรู้สึกว่าฉัน handle ความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ใน อยากมีลูกอยากหนักแน่นอยากสร้างครอบครัวอยากทำอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวอยากไปไหนมาไหนด้วยกันสักทีโดยที่คุณพยายามรู้สึกว่าควบคุม control ความรักเกินไป ด้วยนะ โดยที่ มองข้าม อ่ะอย่างที่ต้นเดือนอ่ะมันเป็นเรื่องของการ no สน no care ดราม่า แต่สิ่งที่ มันกลับมาหาตัวคุณคือ เหมือนคู่รักอะ ตามใจในแบบที่ เขาก็ไม่มั่นใจว่าเขาทำให้ได้ทั้งหมดด้วยหรือเปล่าแต่เขาจะค่อนข้างอยู่ใน comfort zone ของเขาเยอะ มากการงัดเขาให้ทำในอะไรในแต่ทีละอย่าง มันก็เลยเป็นลักษณะของการที่ การสื่อสารน่าจะมีปัญหาแน่นอน การสื่อสารของคู่รักในบางคู่ต้องบอกกันเลยว่าน่าจะมีปัญหาด้วยแน่นอนเพราะด้วยความต่างแล้วหนึ่ง ในบางคู่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติแล้วมันเหมือนกับว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งน่าจะมีการที่แบบว่าอยากได้ดั่งใจตัวเอง มันเป็นภาวะของการที่อยากได้ดั่งใจตัวเองแล้วมันเหมือนกับว่าฝั่งหนึ่งอะพยายามที่จะแบบ คาดหวังมาไม่ต้องคาดหวังกับฉันได้ไหม เป็นคำซับซ้อนนะฟังชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าเขากำลังคาดหวังว่าให้คุณอย่าคาดหวังกับเขาได้ไหม อย่ากดดันเขาเยอะ เขากำลังคาดหวังอยู่ มากๆ ซึ่งถามว่าในระยะกลางเดือนเนี่ยมันเป็นภาวะของการที่ตามใจได้นะ อารมณ์เขาอ่อนลงมาก อารมณ์เขาอ่อนลงจริงๆ แต่ ในความอ่อนลงเขามีความทุกข์ใจอยู่ขนานับเลย ในช่วงปลายเดือนต้องบอกก่อนว่าถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ปกติโดยมีความรู้สึกว่าจะมีการโป๊ะแตก เพียงเพราะคุณคาดหวังว่าอย่ามากดดันกับฉันได้ไหม โดไม่จัดว่าเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ โดถือว่าโดให้น้ำหนักทั้งสองฝั่งเท่ากัน แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเกิดว่ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ เรื่องนี้แดง มีสิทธิ์แดงสูงขึ้นมากเลยสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ปกตินะ มีสิทธิ์แดงสูงมากแล้วมันเหมือนกับว่า เครียดหน่อย เลยแหละ แล้วบอกเลยว่าชาววันพฤหัส ไม่เย็นเลย ไม่เย็นเลย ใจร้อน เพลิงพระนาง <laughs> ไม่รู้จะเปรียบอะไรดีแต่เปรียบได้ครั้งเดียวเพลิงพระนาง อนันทิพย์มาเองอะบอกได้แค่นี้แหละ แรงอยู่นะ แรงเลยแหละ อย่าทะเลาะกันเวลาขับรถนะครับอันตรายสูงมากบอกแค่นี้เลย เพราะเรื่องอารมณ์แรงจริงๆมาดูฝั่งแฟนนะ ฝั่งแฟนนี่ต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกอะครับต้นเดือน มีการทำผิดศีลธรรมในเรื่องของความรักแน่นอนนี่คือไพ่ต้นเดือนนะ ฝั่งแฟน อย่างถ้าแง่เบาๆเนี่ยมันเป็นเรื่องอย่างที่บอกอะคาดหวังว่าอย่าคาดหวังกับเขามากได้ไหม คาดหวังว่าอย่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องมานั่งตามใจคุณทุกเรื่องทั้งที่ความจริงอ่ะเขาไม่เคยเป็นคนแบบนั้น ต้องมานั่งฉันต้องมานั่งเอาอกเอาใจฉันต้องมานั่งรู้สึกว่าฉัน สามารถตามใจคุณได้ฉันเป็นคนรักที่ พร้อมทุกอย่างให้คนรัก no ลึกๆก็ไม่ใช่คนแบบนั้น แล้วบางทีอ่ะ มันเหมือนกับว่าเขาอ่ะกดดันตัวเองด้วยนะกับการที่ทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน บางทีจนต้องลึกๆเขาก็มีการถามเหมือนกันนะว่านี่ใช่ความรักอยู่หรือเปล่า หรือเป็นการที่ ทำให้รู้สึกว่ามันล้นในเชิง ที่ว่ามันล้นในเชิงของความที่แบบ เราอาจจะอยู่กันมาด้วยแบบนี้แต่แรกแล้วพอถึงจุดหนึ่งอ่ะมันมีความรู้สึกว่ามันปรับจูนกันในเวลาที่มันไม่ใช่เท่านั้นเลย มาดูฝั่งแฟนเนาะเอ๊ะขอโทษมาดูคนโสดเนาะคนโสดเนี่ยต้องบอกก่อนว่า คนโสดเสน่ห์แรงอะแต่ชอบมีเสน่ห์กับคนมีเจ้าของ <laughs> พีคมาก รู้เลยว่าการเข้ามาในช่วงต้นเดือนเป็นอะไรที่น่าจะนำความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติเข้ามาบางคนอาจจะเจอชาวต่างชาติชาวต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษานะครับหรือมีความแตกต่างเนาะเพราะฉะนั้นน่ะในบางคนน่ะอาจจะไม่ได้ดึงคนมีคู่เข้ามาหรอกแต่มีคนที่แบบ ไม่เคยเป็นสเปคของเราเลยแล้วต้องมานั่งคาดหวังว่าให้เขาปรับตัวเองให้เข้าใจใช่ปะ มันเป็นลักษณะของการที่แบบ ฉันต้องมานั่งเปลี่ยน ให้คุณ บางทีอ่ะเขาไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับชาววันพฤหัสเข้าใจใช่ไหมครับแต่ด้วยความที่เข้าใหม่ปลามันอยากจีบอยากอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีความรู้สึกว่าเขาอ้อล้ออ้อชน แล้วการคุยไปได้สักพักหนึ่งอ่ะมันเหมือนกับว่า ถ้าเราเรียกร้องมากเกินไปเขาจะเริ่มมีปฏิกิริยาของความที่มันไม่ใช่ตัวเขาออกมาบางอย่าง ถ้าสังเกตดีๆเราจะเห็นความไม่เป็นตัวเองความไม่เป็นตัวของตัวเองของเขาออกมาบางอย่าง ซึ่งคุณจะเห็นได้ชัดในช่วง โอ้ถ้าจริงๆคุณเห็นได้ตั้งแต่ต้นเดือนเลย ถ้ามีการคุยกันมาก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งนะเหมือนคุณจะได้เห็นตั้งแต่ต้นเดือนเลยแล้วปลายเดือนจะยิ่งชัดอีกซึ่งมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเดือดดาลสิเพราะว่าก่อนหน้านี้อันไหนบอกว่าทำได้อันไหนบอกว่าเคยเป็นแบบนั้นหรือในอีกกรณีหนึ่ง มันตีขึ้นมาเนาะ มันเหมือนกับว่าตอนสแกนมามันไม่ใช่เบอร์เนี่ย แต่พอเห็นปั๊บ กระดูกคนละเบอร์เลย หรืออะไร เราต้องการหรือเป็นเนื้อคนละชิ้นที่เรา เหมือนโดนย้อมแมวอ่ะเข้าใจใช่ปะ <laughs> คือเหมือนอยากซื้อเนื้อหมูแต่ได้เนื้อวัวอะไรแบบเนี้ย แล้วเหมือนสีมันก็คล้ายๆกันมันก็ไล่ๆกัน พอดู ทำไมมันไม่ใช่ในสิ่งที่เราซื้อมาวะ สิ่งที่เราต้องการซื้อแต่แรกแล้วพอซื้อมาแล้วเหมือนจะพอจะทำอาหารกิน ไม่ใช่อ่ะ ฟีลนั้นเลยเหมือนแบบ ซื้อมาผิดหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย คนโสดชาววันพฤหัสจะมีความรู้สึก อะไร <laughs> ทำไมมันหน้ามือเป็นหลังมืออะไรแบบนั้นนะ ซึ่ง คุณก็ไม่ได้บอกเขาด้วยนะเรื่องของเรื่องคือ พอคุณสังเกตเห็นความเปลี่ยนไปของเขาอ่ะคุณกลับไม่เลือกที่คุณกลับเลือกที่จะไม่บอกเขา คุณกลับเลือกที่จะเก็บไว้เพราะลึกๆเราลงใจไปแล้ว <laughs> เราลงใจเราลงความรู้สึกและอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้มีการบอกว่าบอกชาวบ้านด้วยนะว่าแบบซึ่งถามว่ามีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีไงครับด้วยความที่มันเพิ่งเริ่ม มันเพิ่งการจีบกัน ซึ่งคุณก็ยังโสดแต่มีคนคุยอยู่ แต่สำหรับโสดที่แบบไม่มีความสัมพันธ์อะไรเลยก็ต้องบอกว่าระวังนิดนึงในการที่มาแล้วอะ ถ้ามีการเข้ามาจีบช่วงเนี้ยเสี่ยงมากต่อการที่แบบว่า คุณต้องไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่1อะไม่ปกติแน่นอน2อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ทำไมฉันถึงออกสื่อไม่ได้สักที อาจจะไม่ได้มีอีกคนนึงนะแต่มันเหมือนกับว่าด้วยฐานะอะไรบางอย่างเนาะด้วย อย่างที่บอกอะมีความต่างในเรื่อง อายุเชื้อชาติศาสนาอะไรก็ตามอะแต่ มันทำให้คุณถึงขนาดว่าออกสื่อไม่ได้ หน้าตาทางสังคมหรืออะไรก็ไม่รู้ มีผล ในบางคู่นะ ไม่ใช่ในบางคู่ในบางคนนะ โสดที่มีคนเก่าดูต้องบอกก่อนว่า โอ้โห อุ้ยแรงอยู่นะสำหรับโสดที่มีคนเก่ายิ่งถ้าเพิ่งมีกรณีมันมา สังหรณ์ใจเหลือเกินว่า มีการเสียตัว <laughs> มีการเสียตัวซ้ำๆซึ่ง การเสียตัวของ <laughs> ดูอาจจะใช้คำแรงไปนะแต่มันขึ้นมาแบบนี้โดต้องจะอ่านเลยคือเหมือนกับว่า โดก็พยายามเลี่ยงแล้วอะแต่เราก็ไม่รู้จะยังไงดีเหมือนกัน กับการที่จะบอกตรงๆว่า ถ้ามีการที่ตกลงปรงใจกลับไปมีอะไรกันอีก ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นการมีอะไรกันที่แบบว่า เหมือนมาแล้วจบไปอะเหมือนมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้กลับมาทำให้มันจริงจังไม่ได้กลับมาทำให้มันรู้สึกว่า กลับมาอยากพัฒนากัน แต่ การกลับมาครั้งนี้มันเหมือนมันมาฝัง ความ ติดใจอะไรบางอย่างร่วมกัน แล้วมันทำให้นึกถึง ช่วงเวลาเดิมด้วยกันเพียงแต่ว่า คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ซึ่งอาจจะเป็นตัวชาวพฤหัสด้วยที่ อาจจะ ซึ้งไปสัก100แต่การกลับมาของเขามันดันซึ้งแค่นิดเดียว เขาไม่ได้รู้สึกอินอะ <laughs> ใช้คำนี้ได้เนาะคือเขาไม่รู้สึกอินกับการที่แบบว่าการกลับมาจะหาคุณอะ มันเหมือนกลับมาด้วยความหลงอะและด้วยอารมณ์ด้วยนะ แล้วเผลอๆนะถ้าเกิดว่าคุณทู่ซี้อะไรกับเขานะ ป่องเหมือนกันนะครับ มีสิทธิ์มีลูกติดเลยนะ สูงมาก แล้วเหมือนเขาพร้อมจะรับผิดชอบไหม คือเขาอะเครียดแต่คุณอะ กดดันเขาแน่นอนอะอยู่ๆมาทำให้ฉันมีลูกอะ <laughs> หรือทำให้ฉันมีเขาเรียกว่าอะไรข้อผูกมัดอะเนาะ บางอย่างกับคุณ มันก็เลย น่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ไม่ยอมอะไม่ยอมการที่แบบอยู่ๆมาฝากข้อผูกมัดอะไรกับฉันไว้ขนาด รอบนี้จะเป็นการที่ แม้ว่าจะไม่มีการกลับมาคบกันอย่างเป็นทางการแม้ว่าจะมีการที่แบบว่ากลับมาคบกันในลักษณะที่ไม่เปิดเผยแต่ความหึงหวงหรืออารมณ์อะไรมาเต็มเลยนะ มาชนิดที่แบบว่าคุณไม่สามารถที่จะ มูฟไปหาคนอื่นได้ด้วย ยังไม่มีการแบบว่า ไป ถ้าเกิดว่าไปเปิดตัวต่อหน้าคนอื่นไปเปิดตัวกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีการลงมืออันนี้เขายังไม่เห็นนะแต่บอกเลยว่าอารมณ์หึงหวงเนี่ยเต็มที่แน่นอน บอกได้แค่นี้เลย ไพ่ Oracle 4ใบเนาะอยากบอกอะไรบ้าง Let love be your beacon สำหรับคนมีคู่ก็ต้องบอกว่า ระวังสัญญาณเลยครับสัญญาณของการที่ เราไม่มั่นใจในตัวคนรักอะ ถ้าเรารู้ความรู้สึกว่าการอยู่ในสถานะเนี้ย ไม่ว่าสถานะมันดีมากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่รู้สึกว่าการอยู่ในสถานะเนี้ยมันทำให้เรา หนักหนาขอใช้คำนี้แล้วกันหนักหนา มันอยู่ที่คุณเลย มันอยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะปล่อยให้ความหนักหนานี้อยู่กับคุณไปอีกนานแค่ไหน นะครับ ถามใจตัวเองดีๆถามใจตัวเองดีๆว่าการที่อยู่ต่อในความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถทำอะไรกับเขาได้มันใช่ตัวคุณจริงเปล่า มันใช่ตัวคุณจริงหรือเปล่า มันใช่ ตัวตนลึกๆสัญชาตญาณดิบของคุณลึกๆหรือเปล่า หรือเป็นการที่ถ้าเขากลับมาแล้วเขาอินกับเราจริงๆ มันอยู่ในระยะลองเทอมได้หรือเปล่า เขาพัฒนากับเราได้จริงหรอ ดูให้รอบ Clear and over ความพยายาม พยายามทำอะไรให้มันชัดเจนอย่าอยู่ในอะไรที่ไม่ชัดเจนครับบอกได้แค่นี้เลยถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะอ่านตามหน้าไพ่ ไพ่บอกว่าอยากให้อยู่กับอะไรที่ชัดเจนเนาะ ชัดเจนในที่นี้คือ แม้กระทั่งว่าชัดเจนว่าคุณจะปิดบังกันด้วยนะชัดเจนว่า คุณจะไม่ออกสื่อกับเรานะ ก็ชัดเจนไปเลย อย่างน้อยเราจะได้ทำใจได้ถูกเราจะได้เตรียมตัวได้เราจะได้สบายใจด้วย เราจะได้รู้ว่าจะได้ตัดสินใจทำอะไรต่อง่ายขึ้น เพราะยังไงอยู่กับเขาก็ไม่เปิดตัวอยู่แล้วไงถ้าเกิดว่าเราจะไปกับทางอื่นเราก็ไม่เดือดร้อนแล้วนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ บางคนอาจจะมาในแนวของ friend with benefit ก็ได้อ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะฉันอยากไปอยู่กับคนที่เขาเปิดเผยกับฉันดีกว่าไหมอ่ะ สบายใจง่ายๆ คุณอยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดก็ปิดไปแต่ฉันจะขอเปิดใจกับคนอื่นแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น Trust your understanding สำคัญมากบอกเลยทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยค่ะมันเหมือนกับว่า ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า การอยู่ในความสัมพันธ์หรือการไปในความสัมพันธ์อะ ไพ่ขึ้นมาตั้งแต่กลางเดือนแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นการอยู่ในจุดที่ตัวเองอยู่ได้และหนักแน่นมากพอ การตัดสินใจของคุณจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุดเลย ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าการอยู่หรือการไปมีผลต่อชีวิตคุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ก็อยู่ฉันก็มีความสุขได้แม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถเปิดตัวได้หรือไม่ปกติก็ตามแต่ถ้าคุณอยู่ได้ขอ คุณต้องมั่นใจนะ ถามใจแล้วว่ามันมั่นใจได้แน่ๆนะ เต็มที่เลยครับตัวไม่ห้าม แต่ถ้ามีความรู้สึกว่าในอีกมุมนึงคือการไปแล้วไปเจอความสัมพันธ์ที่ดีกว่าหรือการอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า เขาอินกับเรามากกว่า หรือเขาพร้อมจะอินกับเรา หรือแม้กระทั่งว่าเขาจะไม่อินกับเราแน่ๆแล้วเรามาอยู่กับตัวเอง นี่คือทางเลือกทางเลือกคือตัวคุณเลยครับไม่ใช่ทางเลือกจากคำพูดโด เท่านั้นเลยขอบคุณมากนะครับสำหรับชาววันพฤหัสเนาะมีพลังงานของชาวธาตุใดบ้างชาวมีนชาววันจันทร์ ชาวพฤษภชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาววันเสาร์ชาว วันอังคารอุ้ยรายวันมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ชาวมังกร ธาตุลมมีนกรกฎธาตุลมกุมมิถุนตุลนะครับมาเต็มเลยเหมือนกันนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับชาววันพฤหัสเนาะมีความสุขมากๆโชคดีในเรื่องของความรักสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ